สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขี่มอไซค์จากสี่แยกบ้านสวนไป หน้าศาลนะครับ ไปดูรถไต่ถังนะครับ เมื่อสองวันก่อนนะครับ คุณพินพินได้มาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ ในคลิปที่ผมขี่รถจากเซ็นทรัลชลบุรี ไปสี่แยกชนชายนะครับ แล้วผมก็เชิญชวนให้ไปเที่ยวงานหน้าศาลนะครับ แล้วคุณพินพินก็คอมเมนต์ว่า ไปถ่ายรถไต่ถังมาลงด้วยค่ะ ไปเหยียบเล็บขบวัยรุ่นด้วยค่ะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายให้เขาดูครับ จนเมื่อวานนี้ผมได้ลงคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง request ให้ผมให้ไปถ่ายทำห้างฟอรัมครับ กับไปตึกชลบุรีบิวตี้ครับ ซึ่งท่านผู้ชมท่านนี้ request มาหลังคุณพินพินครับ แต่ผม ก็ไปถ่ายทำให้ก่อน คุณพินพินก็เลยเกิดความน้อยใจครับ ก็เลยมาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับว่า น้อยใจค่ะ บอกให้ไปเหยียบเล็บขบวัยรุ่นรถไต่ถังค่ะ ไม่ต้องร้องแล้วครับคุณพินพิน เดี๋ยวผมกำลังจะพาไปดูรถไต่ถังครับ สองแถวสีแดงก็วิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ วิ่งไปบางแสน นี่ก็เป็นถนนสวนกันได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นถนนวันเวย์แล้วนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่ไปรษณีย์เป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นโรงเรียนอนุบาลชลบุรีนะครับ ซ้ายมือนี้ โรงเรียนอนุบาลชลบุรี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ซ้ายมือข้างหน้านี้ก็เป็นเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ดูแลตำบลในเมืองทั้งหมดสามตำบลนะครับ ก็มีตำบลบางปลาสร้อย ตำบลมะขามหยง และตำบลบ้านโขดครับ อันนี้ก็เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ งานแต่งก็ชอบมาจัดที่นี่ครับ ซ้ายมือนี้เป็นหอสมุดประชาชนนะครับ ขวามือนี้เป็นหอพระพุทธสิหิงค์นะครับ ที่ขี่รถมาต้องยกมือไหว้ครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นหอนาฬิกานะครับ เลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปก็ไปโรงพยาบาลชลบุรี ซ้ายมือก็เป็นโรงพักเป็นสถานีตำรวจเมืองชล สองแถวสีแดงที่วิ่งมาจากบางแสนก็มาทางเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็วันเวย์นะครับ ห้ามรถวิ่งสวนกันนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นสภากาชาดไทยนะครับ ใครจะมาบริจาคเลือดก็มาตรงนี้ได้นะครับ เปิดทำการรับบริจาคโลหิตทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ ตรงไปก็ไปทะลุ สะพานใหม่นะครับ แต่ตรงไปไม่ได้นะครับ ต้องบังคับเลี้ยวขวาครับ กับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายไปเมืองใหม่นะครับ เดี๋ยวขวานี่ก็ ไปหน้าศาลนะครับ ขวามือนี้ก็เป็นโรงเรียนชลกันยานุกูลนะครับหรือโรงเรียนชนหญิงนะครับ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ตึกสูงๆข้างหน้าก็เป็นตึกศาลนะครับตึกศาลจังหวัดชลบุรี เปิดให้บริการตามวันเวลาราชการนะครับ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งครับ ซ้ายมือนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรีนะครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ สาม แปดนะครับสอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ครับเบอร์ที่สอง ศูนย์ สาม แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้าครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สองครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปในเลี้ยวเข้าไปตรงจุดนี้ตรงนี้เย็นๆจะเป็นร้านขายอาหารนะครับมีร้านขายอาหารเยอะ ก็จะมาดูรถไต่ถังนะครับ ข้างหน้าครับเห็นไหมครับถังเริ่มเลยครับ อ่ามาถึงแล้วนะครับเราจะมาดูรถไต่ถังนะครับ รถไต่ถังก็เกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพัฒนามาจากการแข่งขันรถบนกระดานนะครับเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตประเภทหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ เราเห็นถังละก็เป็นลักษณะกลมๆนะครับแล้วก็มีรถวิบาก
อันนี้ไม่มีไม่มีการแสดงใช่ไหมครับ อ๋อ
แต่งานหน้าศาลไม่มีแล้วนะครับ เลิกไปตั้งแต่คืนสุดท้ายก็คืนวันที่สิบเก้าครับ แต่วันนี้วันที่ยี่สิบห้า เขาไม่มีการแสดงแล้วครับ <laughs> ก็คือ มาดูถังที่กำลังกำลังจะเก็บครับ ก็อย่างน้อยทำให้คุณพินพินชื่นใจได้ นิดนึงก็ยังดีครับ ได้เห็นรถแล้วก็ได้เห็นถังที่กำลังกำลังจะเก็บครับ เนี่ยครับปกติไม่มีใครเข้ามาได้เห็นนะครับเนี่ยอันนี้ได้เห็นถังกำลังจะเก็บ เป็นบุญตาที่ได้รับชมเลยนะครับเนี่ยโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ